พอถามหาหลักฐานกันเงียบกริบ นะครับเรื่องของยางบอกว่าเราซื้อยางเส้นละ เจ็ดพัน นะครับบอกว่า เราซื้อตู้คอนเทนเนอร์ใบละ สองแสน นะครับสรุปยางนะครับที่เอามาทำบังเกอร์ได้มาฟรีครับไม่มีการซื้อ ยางที่ทหารขอเป็นของชุด ที แม็ก ชุดเส้นหนึ่งประมาณ สองสาม พันนะใช่ไหมที่เราไปตรวจในใน statement กันนะเส้นละ สองสาม พันเองซึ่งเป็นยางที่เป็นยางรถ ชัดเจนนะครับแต่ไม่มีเส้นละ เจ็ดพัน
ยางรถไม่ใช่ยางทำบังเกอร์
ไม่ใช่ยางทำบังเกอร์นะครับเป็นยางสำหรับทหารที่ใช้เข้าไปในพื้นที่ อีกอันหนึ่งครับส่วนของ ตู้คอนเทนเนอร์นะครับตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยที่เราจัดเข้าไปในส่วนของหนองจานเนี่ยบ้านหนองจานเนี่ย มีบอกว่าเราได้ตู้ละสองแสนไปบวกเพิ่ม เอกสารที่ออกมาเป็นเอกสารปลอม ผมบอกเลยนะครับเราได้ตู้คอนเทนเนอร์ใบละสามหมื่นรวมส่งใครหาราคานี้ได้บ้างนี่ครับเขาลดให้หมด คนที่กล่าวหา ว่าบวกค่าของท่านต้องมีหลักฐานนะครับถ้าท่านไม่มีหลักฐาน ท่านต้องรับผิดชอบกับคำพูด นะครับนะแต่วันนี้นะก็ความชัดเจนออกมาเรื่อยๆแล้วครับความชัดเจนออกมาคือผมเนี่ยนะเอาให้มันชัดเจนเลย นะครับคนพูดก็ต้องเอาหลักฐานออกมาด้วย วันนี้กลายเป็นว่าอะไรที่ไม่ดีเอาชื่อผมไปแปะ นะครับเอาชื่อผมไปแปะแล้วก็เพื่อให้เรื่องเนี่ยมันดัง นะครับแต่สุดท้ายไม่มีอะไรเลย สุดท้ายใครแก้ให้ผมครับ ไม่มี เห็นไหมครับรับผิดชอบยังไงบอกฟอกเงินฟอกเงินยังไงครับเงินเข้ามานะถูกต้องมีการโอนเข้ามาเวลาออกเราก็โอนออกไป ถูกป่ะแล้วไม่มีการนำเงินไปต่อที่มูลนิธิอื่นนอกอ่ะมีราชประชากับมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาตอนนั้นที่คุณแจ็คสันหวังฝากมาแล้วก็เราก็ไปต่อ ให้แค่นั้นนอกจากนั้นมูลที่อื่นไม่มีเลยไม่มีการเอาเงินนะเป็นเอาไปไปปั่นทำธุรกิจอื่นก็ไม่มีครับมีแต่ลงหน้างานอย่างเดียวเลย เป็นยังไงครับตอนนี้ คนทำงานและใครรับผิดชอบกับสิ่ง รับผิดชอบกับสิ่งที่พูดไป สิ่งที่คนเข้าใจผิด เห็นไหมมีการขอเงินคืนจากมูลนิธิด้วยบางคนใครรับผิดชอบ เห็นไหมครับไม่มี เงียบหมด เห็นไหมครับ เห็นไหม อ่าแล้วทำไงทีนี้ เห็นไหม บอกว่าเราซื้ออะไรนะ รถใช่ไหมเป็นรุ่นกระบะธรรมดาราคาห้าแสนแล้วเราบอกเราซื้อมาเจ็ดแสน คุณพลาดเรื่องหนึ่ง รถเป็นรุ่นสี่คูณสี่ครับคุณไปเช็คราคาก่อนไม่ใช่รถปกติถ้าสองคูณสองมันใช่สี่คูณสี่มันแพงกว่า คุณไปเช็คก่อน นะครับเนี่ยคือคนที่กล่าวหาเนี่ยต้องเปิดหลักฐานมานะไม่ใช่แบบว่ากล่าวหามึงแล้วต้องมึงต้องดีแคลร์มึงต้องเอาข้อมูลมาว่ามึงเป็นผู้บริสุทธิ์เฮ้ยแล้วก็ผมไม่มีสลากสองแสนใบแล้วกูจะต้องเอาอะไรมาพิสูจน์ล่ะ นะมีบางคนบอกว่าให้ผมมาทำเรื่องสลากก็เอาข้อมูลมาสิครับ พอบอกเรื่องสแกมเมอร์ พอหาข้อมูลพอถามหาข้อมูลก็ไม่มีใครส่งให้ผมพอเรื่องสลากผมบอกเอาข้อมูลมาสิก็ไม่มีใครส่งให้ผมแล้วอย่างเงี้ยทำยังไง ใช่ไหมครับอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเราได้อธิบายแล้วนะชัดเจนแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ ริมชายแดนนะครับอยู่ที่ริมชายแดนสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะดูบังเกอร์นะครับนะว่าบังเกอร์เนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสภาพยังพร้อมใช้งานไหมเรามาเตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้หน้าแนวมันกำลังตึงๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะด้านหลังสวัสดีครับสวัสดีครับ จ้าจ้าขอบคุณครับด้านหลังเป็นชุดเนี่ยทีมชรบ นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับอ่าเดี๋ยวให้ทุกคนดูอ่ากลับหลังกลับหลังกันแล้วกัน นะเดี๋ยวกลับหลังให้ดู โอเคมีชุดชรบกำนันผู้ใหญ่บ้านอ่าโอเคอันนี้ให้ดูอ่ะ อ่าสวัสดีอันนี้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผู้ใหญ่มามากำนันเนี่ยเห็นไหมทุกคนหลายคนมาดูอันนี้ก็คือทุกคนให้ทุกคนดูก่อน ให้ทุกคนดูก่อนอันนี้คือบังเกอร์ที่โรงพยาบาลพนมดงรักสามารถจุคนได้มันผมว่าสักสี่ร้อยคนสี่ร้อยกว่าสามารถเอาเตียงเข้ามาได้ นะครับแล้วก็วันนี้เรามาดูว่าเฮ้ยเราสร้างไว้เป็นเดือนแล้วนะ ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า
หลายเดือนแล้วครับ
หลายเดือนใช่ไหม
ตั้งแต่หยุดยืนครับ
อ่าตอนนี้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าพัดลมยังติดอยู่ไหมไฟยังติดหรือเปล่าเผื่อช่วงสถานการณ์กลางคืนเพราะตอนนี้ก็ตึงนะถูกไหมทุกคนทำแผนหมดแล้ว อ่า ถูกไหมครับ อ่าอันนี้นะอันนี้ก็คือสามช่องนะครับอันนี้คือเราสร้างกันไว้นี่มีทีมสร้างเนี่ย นี่ผู้ใหญ่บ้านกำนันเห็นไหมเนี่ยทุกคนมา มาดูมาให้กำลังใจ อันนี้เดี๋ยวไล่ทีละบล็อกก่อน นะครับมีพัดลมมีไฟ นะครับ อันนี้ช่องตรงกลาง นะทุกช่องสามารถเอารถเข็นเข้ามาได้เลยนะอันนี้ให้ดู ครับต่อมาจากทางโรงพยาบาลเลย นะครับอันนี้ต่อจากห้องของทางโรงพยาบาล นะครับแล้วก็สามารถเข็นลงไปได้เลย นะ พอเข็นลงมาปุ๊บสามารถแยกทางด้านซ้าย ก็ได้ทางขวาก็ได้สวัสดีท่านรอง สวัสดีครับสวัสดีทุกคนอีกรอบนะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอเคเดี๋ยวพา เอฟ ซี ดูก่อนครับยินดีจ้า อ่าอันนี้เราพามาดู นะครับ อ่า ช่องแรกนะมีอันนี้อันนี้ทุกคนเห็นแล้วนะมีพัดลมเอาเทสพัดลมเปิดหน่อยพัดลมเปิดได้จริงไหม ในบังเกอร์มีพัดลมตอนนี้ไม่ได้รู้สึกร้อนนะ มีปลั๊กไฟครับไว้สำหรับ เสียบออกซิเจนนะครับเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินสามารถเอาเตียงเนี่ยมาเสียบสายเครื่องออกซิเจนหรือว่าอะไรต่อได้เลยนะครับที่โรงพยาบาลมีเครื่องปั่นไฟอยู่แล้วนะครับ อันนี้งบทำหลายล้านอยู่ทำไปหลายล้านใช้เวลาพักใหญ่เลยในการทำนะครับอ่าแล้วนี้ทางเข้าอีกทางหนึ่งครับ อันนี้เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งสามารถเชื่อมต่อกับตัวอาคารของทางโรงพยาบาลได้เลย นะ เห็นไหม อันนี้เชื่อมต่อได้เห็นไหมครับมีสองทาง เห็นไหมอันนี้เราทำเก็บอย่างดีนะ เก็บยางเก็บทรายนะครับอยู่ด้านใน บังเกอร์ขนาดใหญ่กว่าอาคารของโรงพยาบาลอีกนะ ใหญ่มาก นะครับนี่สามารถเข้ามาได้เห็นไหม
ฝากขอบคุณการด้วยเดี๋ยวจะเตรียมดอกดาวเรืองต้อนรับขวัญ
จ้าขอบคุณจ้า
คนคือขวัญใจของคนสุรินทร์ขวัญใจของขวัญจิตกา
จ้า ขอบคุณจ้า อ่าอันนี้นะครับ